สำหรับใครนะคะที่ไม่เก่งเทคโนโลยี ไม่เก่ง IT ฟังทางนี้เลย ตอนนี้นะนิดหน่อยมีโปรเจกต์พิเศษนะที่ทำขึ้นมาในราคาที่ไม่เคยมีมาก่อน ต้องบอกว่าปกติคอร์สนิดหน่อยหลักหมื่นหมดแม้จะเป็นออนไลน์ แต่วันนี้เราทำโปรเจกต์พิเศษคอร์สหลักพันต้นๆเท่านั้นเอง เพื่อคนที่ไม่เก่งเทคโนโลยีเลยทุกคอร์สประกอบไปด้วย 16 คอร์สนะคะ ในแต่ละคอร์สเราจะสอนแบบง่ายๆ สอนในแบบที่คุณไม่ต้องเก่ง IT ไม่ต้องจบคอมไม่มีพื้นฐานเรื่องนี้เลยก็เข้าใจได้ เพราะทุกอันนี่หน่อยสอนด้วยมือถือเครื่องเดียว แล้วคุณสามารถเริ่มในทุกแพลตฟอร์มได้เลย ทั้งหมดนี้นะคุณจะลงเป็นคอร์สก็ได้ ถ้าใครลง 1 คอร์สนะคะจากราคา 6,900 เหลือ 1,990 บาท แต่ยังไม่พอในกรณีที่ครูยังไงก็ต้องลงอยู่แล้ว ถ้าอยู่ในยุคนี้ขอเหมาไปเลยละกัน 16 คอร์สนะ วันนี้นิดหน่อยให้ราคาพิเศษจากราคาเต็ม 96,600 บาท วันนี้นิดหน่อยลดให้ไปเลยเกือบ 80,000 เหลือ 15,900 บาท แล้วคุณเรียนได้ตลอดชีพเรียนกันทั้งบ้านได้เลยนิดหน่อยไม่หวงขอให้คุณเอาไปทำประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ข้อที่ 1 มือใหม่กดปุ่ม คอร์สนี้คือเราจะสอนให้คุณใช้ Facebook ตั้งแต่แรกเริ่มไปจนสร้างรายได้ได้ เพราะคุณรู้ไหมจริงๆแล้ว Facebook เนี่ยมันสร้างรายได้ได้หลายทางมาก แต่ถ้าคนที่ไม่กล้าแม้แต่กดปุ่มเนี่ยคุณจะขาดโอกาสตรงนี้เยอะมาก หรือบางคนน่ะมีสิทธิ์สร้างรายได้ได้แล้ว แต่ไม่รู้ว่ากดตรงไหนกดไม่ได้สักทีมาลองดูกัน แล้วคุณจะมีช่องทางรายได้เพิ่มในแบบที่คุณไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรเลย 2 คือถ่ายทำตัดต่อแบบให้ดูแพงนะ เพราะไหนๆเราทำออนไลน์แล้วก็ต้องทำคอนเทนต์อยู่แล้วใช่ไหม แต่ปัญหาของคนส่วนใหญ่คือไม่รู้ว่ามุมไหนสวยหรือไม่สวย ประสบการณ์ของเนี่ยที่ทำมาแล้ว 7 ปีเนี่ยก็อยากจะเอามาแชร์ด้วยวิธีการที่ง่ายๆ ไม่ต้องใช้ภาษาวิชาการ ไม่ต้องใช้ภาษาที่ทำให้คุณงง เอาภาษาง่ายๆ มี checklist ให้แต่ละคลิปเลยว่าใน 1 คลิปคุณจะทำอะไรบ้าง คุณต้องมีวัตถุอะไรบ้างอยู่ในคลิป แล้วมันจะง่ายมากเลย เพราะฉะนั้นมาเจอกันที่คอร์สมือใหม่ตัดต่อนะคะและอันที่ 3 นะคะที่ใครอยากสร้างรายได้นะเนี่ยหน่อยบอกเลยว่าต้องคอร์สนี้เลยนายหน้ามือใหม่ คอร์สนี้จะรวมนายหน้าทุกแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น TikTok Lazada Shopee รวมทุกวิธีเลยและสอนในแบบละเอียดสุดๆ ง่ายสุดๆ รวมถึงการทำคอนเทนต์นายหน้าแต่ละแบบด้วย เพราะมันถูกแยกออกมาแล้วเป็นนายหน้าโดยเฉพาะ มันจะไม่ใช่แค่วิธีการสมัคร แต่มันจะคือทำคอนเทนต์ยังไงให้คนซื้อทำคอนเทนต์ยังไงให้คนเชื่อทำคอนเทนต์ด้วยวิธีการยังไงให้คนรู้สึกว่าต้องกดซื้อลิงก์คุณในทันที อันนี้สำคัญมาก เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันด้วยวิชาที่ง่ายที่สุด ภาษาที่ง่ายที่สุดให้คุณเอาไปทำตามได้เลย และขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือ AI คอร์สนี้คุณรู้ไหมจริงๆคอร์ส AI ของนิดหน่อยนิดหน่อยสอนสัมมนาใหญ่ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว มันกลายเป็นว่าทุกวันนี้นิดหน่อยใช้ AI ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว มันเหมือนจะเป็นเลขาส่วนตัว แล้วมันก็มีในทุกแอปนะ AI บางทีเราไม่ต้องแยกแอป ในทุกแอปมันมี AI ซ่อนอยู่แล้วนิดหน่อยจะเลือกมาเฉพาะที่คุณใช้ได้จริง ไม่ใช่เอายากๆมาให้มันดูว้าวไม่ใช่เพราะสุดท้ายยากไปคุณก็ทำไม่เป็นอยู่ดี เอาอันที่ใช้ได้จริง และนี่คือคอร์ส AI ของนิดหน่อยแนะนำแล้วมันจะช่วยชีวิตคุณได้มากๆ เพราะทุกวันนี้มันเป็นเลขาส่วนตัวของนิดหน่อยเช่นกัน และคอร์สสุดฮอตที่คนถามมาเยอะที่สุดนะคะนั่นคือการไลฟ์และนิดหน่อยจะมีไลฟ์อันนี้นะจะเป็นไลฟ์แบบโทรศัพท์เพราะจริงๆในโทรศัพท์ก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เอาไว้สามารถขึ้นเทคได้ขึ้นอะไรได้ในไลฟ์นี้เนาะจะแบ่งเป็น 2 คอร์สนะคะคอร์สหนึ่งคือไลฟ์ด้วยโทรศัพท์คุณจะทำหน้าเนียนได้ขึ้นนั่นขึ้นนี่ได้ด้วยโทรศัพท์เครื่องเดียว หรือใช้โทรศัพท์ในการต่อกับกล้อง ได้ด้วย อันนี้นี่หน่อยจะสอนอย่างละเอียดเลยก็คือไลฟ์ด้วยมือถือเครื่องเดียว กับอีกอันนึงก็คือไลฟ์แบบ production ถ้าใครที่มีคอมมีกล้องอยากไลฟ์ได้แบบนิดหน่อยเลย จะเป็นอีกคอร์สหนึ่งนะเป็นคอร์สใหญ่ นั่นก็คือคอร์ส live production นะคะจะไม่ได้อยู่ในแพ็คนี้จะเป็นอีกแพ็คหนึ่งเพราะฉะนั้นสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้ และถัดมานะคะคอร์สสุดฮิตที่นิดหน่อยอยากให้คนไทยทั้งประเทศเรียน แล้วเนื้อหาในนั้นก็เกินกว่าราคาแค่พันกว่าบาท เพราะนิดหน่อยเอาเนื้อหาใหญ่มาให้คุณเลย เพราะใจของนิดหน่อยอยากให้คนไทยมีรายได้มากกว่าหนึ่งทาง และหนึ่งในนั้นคือคอร์สออนไลน์ คุณไม่ต้องสอนแบบนิดหน่อยสอนก็ได้ คุณสอนวิชาอะไรก็ได้ทุกวันนี้นิดหน่อยยัง need คอร์สปลูกต้นไม้มากๆ และไม่มีใครมาสอนเลยต้นไม้นิดหน่อยตายไปแล้วไม่รู้กี่ต้นนิดหน่อยยอมเสียเงินจ่ายค่าคอร์สคุณ 2-3 พันดีกว่านิดหน่อยปล่อยให้ต้นไม้ราคาหลักหมื่นของนิดหน่อยตาย คุณเห็นไหมนี่คือสิ่งที่คนต้องการเพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจว่าคอร์สออนไลน์มันต้องเป็นคอร์สยิ่งใหญ่มันต้องเป็นคอร์สความสำเร็จมันต้องเป็นคอร์สไอทีนิดหน่อยบอกไม่ใช่ มีคนต้องการและมีคนที่ไม่เก่งในเรื่องที่คุณเก่งอีกเยอะมาก ในนี้นิดหน่อยจะสอนทั้งหมดพร้อมวิธีการเปิดคอร์สแบบง่ายที่สุดด้วยโทรศัพท์เครื่องเดียวอยากให้ทุกคนเรียนคอร์สนี้มากๆเพราะคุณควรมีรายได้เพิ่มอีกหนึ่งทางที่มันเป็นความรักความชอบในของของคุณและเอามาสอนต่อผู้คนมาแก้ปัญหาให้ผู้คนแนะนำให้ลงเรียนและถ้าใครนะไม่กล้าออกกล้องอายเสียงตัวเองซึ่งจริงการทำคอร์สออนไลน์อ่ะไม่ต้องเห็นหน้าก็ได้นิดหน่อยมีวิธีสอนแต่บางคนอายเสียงตัวเองด้วยครูอายหน้าตัวเองงั้นทำอีบุ๊กคอร์สนี้คือคอร์สอีบุ๊กนะคะคอร์สทำอีบุ๊กจริงๆแล้วมันง่ายมากในปัจจุบันมี AI มีอะไรมาช่วยเยอะมากแนะนำให้ลงคู่กับคอร์ส AI มันจะสะดวกมากเลยแล้วการทำอีบุ๊กของคุณมันจะง่ายมากเพราะทุกวันนี้มีแหล่งขายเยอะมากหรือคุณจะขายเองก็ได้นิดหน่อยจะแนะนำทั้งหมดว่ามันมีอะไรบ้างการสร้างรายได้หมดไปแล้วเนาะถัดมาอันนี้เริ่มมาในแต่ละแพลตฟอร์มแล้วถ้าใครอยากลงลึกในแต่ละแพลตฟอร์มคอร์สแรกคือ TikTok มือใหม่นะคะใครที่ไม่ค่อยเก่ง TikTok เลยอยากเริ่มมือใหม่นะนิดหน่อยแนะนำคอร์สนี้เลยเพราะคุณจะเข้าใจเลยว่าลูกค้าใน TikTok เป็นแบบไหนคุณรู้ไหมว่าลูกค้าแต่ละที่ไม่เหมือนกันเพราะนิดหน่อยทำทุกแพลตฟอร์มนิดหน่อยรู้เลยว่ารายได้ส่วนใหญ่มาจากไหนและคอร์สไหนขายดีในแพลตฟอร์มไหนเราต้องศึกษานิสัยของคนในแต่ละแพลตฟอร์มแล้วนิดหน่อยจะสอนวิธีการทำแพลตฟอร์มที่แบบง่ายเข้าใจง่ายแล้วก็ไม่ยากค่อยๆเรียนไปอันนี้คือ TikTok มือใหม่ถัดมาคือ TikTok Ad แยกกันเป็น2คอร์สเลยลงคู่กันก็ดีมากเพราะถ้าคุณทำ TikTok ตัวเองเป็นแล้วมาทำ TikTok Ad TikTok Ad จะทำให้คุณสามารถขยายวงกว้างได้และเข้าใจลูกค้าใน TikTok สักทีไม่ว่าคุณจะขายสินค้าหรืออะไรนิดหน่อยแยกให้เลยเป็น2คอร์สและเข้าใจเรื่อง ad ในภาษาการตลาดที่ง่ายที่สุดอันเนี้ยสำคัญมากๆคุณบางคนกลัวเรื่องการตลาดเพียงเพราะกลัวว่ามันจะยากเกินไปนิดหน่อยบอกว่าจริงๆไม่เลยนะเพราะสุดท้ายถ้าคุณเข้าใจการตลาดในภาษาคนในแบบที่นิดหน่อยสอนคุณจะทำธุรกิจได้ทุกอย่างและคุณจะไม่เสียส่วนแบ่งการตลาดไปให้คนอื่นสิ่งนี้สำคัญมากและถัดมานะคะคือการเปิดหน้าร้านออนไลน์ตอนแรกมือใหม่กดปุ่มเนี่ยมันคือคอร์สสร้างรายได้เนาะมันคือคอร์สที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถใช้ Facebook ในการสร้างรายได้ได้แต่คอร์สนี้คือเปิดหน้าร้านออนไลน์24 ชั่วโมงคือการที่คุณเปิดเพจปกติเวลาเรา ขายของเนาะคุณต้องปิดร้าน แล้วพอปิดร้านลูกค้าเข้ามาในร้านคุณได้ไหมมาถามข้อมูลเพิ่มเติมคุณได้ไหมไม่ได้ เพราะฉะนั้นการเปิดหน้าร้านออนไลน์หรือเปิดเพจเนี่ยมันคือการมีหน้าร้าน 24 ชั่วโมง แต่คุณต้องรู้เลยว่าเพจของคุณต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ไม่ใช่เปิดเพจมาแล้วเพจร้าง หน้าร้านของคุณก็ไม่ได้ขาย 24 ชั่วโมงอยู่ดี เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยจะสอนอย่างละเอียดเลยว่าในหนึ่งหน้าร้านในเพจเนี่ยควรมีอะไรบ้าง ปักหมุดอะไรบ้าง แล้วต้องมีอะไร เพื่อให้ร้านของคุณมัน run ได้ 24 ชั่วโมง คอร์สนี้จะดีมากๆ และถัดมาขาดไม่ได้เลย ถ้ามีเพจแล้วต้องมี ad เพราะ ad มันเหมือนคุณไม่ต้องนั่งรับ คุณไม่ต้องรอให้ลูกค้ามาหาคุณ แต่คุณไปหาลูกค้าที่บ้านเลย โดยที่คุณไม่ต้องออกจากบ้านจริง ๆ คุณแค่ส่ง ad ดีๆ มีคุณภาพไปนะนิดหน่อยบอกเลยว่ามันจะผลิตเงินให้คุณตลอดเวลาและสิ่งนี้สำคัญมาก นิดหน่อยจะสอนด้วยภาษาที่ง่ายเช่นกัน และใช้ด้วยมือถือเครื่องเดียว กับอีกอันนึงนะที่ฮอตสุดๆ และนิดหน่อยก็เชียร์ให้คุณมีคือ Instagram Instagram มือใหม่ บางคนเนี่ยทำออนไลน์มานานเปิดเพจมานาน แต่ไม่ค่อยเข้าใจว่า Instagram มันเป็นยังไงลูกค้าใน IG เป็นแบบไหนครูแก่นสำคัญของมันคืออะไร คุณรู้ไหมว่า Instagram เนี่ยกฎหลักง่ายมากและขายของแพงได้ด้วยนิดหน่อยอยากเชียร์ให้คุณเข้าใจ Instagram เพราะมันจะสามารถนำส่งเข้าถึงผู้คนได้เยอะมากนิดหน่อยก็เพิ่งทำ Instagram ล่าสุดมีคลิปเดียวที่ไวรัลแต่นำคนติดตามมา 30,000 คนในคลิปเดียว เพราะฉะนั้นอันนี้ดีมากๆ แล้ว ad เนี่ยทำไมอยากให้ลงคู่กับ Facebook Facebook กับ IG คือเจ้าเดียวกัน นิดหน่อยอยากให้ลงเป็นแพ็คเป็นเซตไปเลย แล้วคุณจะเข้าใจมันถึงแก่นมากขึ้น ถัดมานะคะคือ Instagram Ad บางคนบอกครูไม่ค่อยได้ทำแพลตฟอร์มอื่นเลยทำแต่ Instagram อยากทำ Instagram Ad ด้วยได้ไหมอ่ะโอเค นิดหน่อยก็เลยแยกมาให้เพื่อให้คุณสามารถเรียนรู้มันได้ง่าย ๆ แล้วก็เข้าถึงผู้คนใน Instagram ได้ เข้าใจลูกค้าเข้าใจการตลาดแล้วทำเงินได้จากมัน และถัดมานะคะคือคอร์ส YouTube จริงๆ แล้วนิดหน่อยเกิดมาจาก YouTube ก่อนนะในความเป็นจริงแล้ว แต่นิดหน่อยใช้ Facebook ในการที่จะบุก เพราะ YouTube เนี่ยมันไม่ได้บุก มันเป็นตัวตั้งรับ เหมือนเวลาคุณ search วิธีใช้ Mac เนี่ยคุณก็ยังเจอนิดหน่อยอยู่ แต่นิดหน่อยก็มีตัวตั้งรับอยู่ เพราะฉะนั้น YouTube เป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งที่เอาไว้ตั้งรับในกรณีที่สินค้าของคุณมันเหมาะกับคน search เพราะ YouTube กับ Google เนี่ยเขาคือเจ้าเดียวกัน คุณ search อะไรบางทีมันจะมีคลิป YouTube เด้งขึ้นมาด้วย มันเกี่ยวข้องกัน YouTube คือการตั้งรับ เพราะฉะนั้นเรามาทำความรู้จัก YouTube มาทำ YouTube กันในภาษาที่ง่าย เอาแบบมือใหม่ แล้วก็มาต่อด้วยอีกคอร์สหนึ่งก็คือ Google Ads Google Ads เนี่ยก็คือการเอามายิง YouTube หรือเอามายิง Google นั่นแหละ มันเจ้าเดียวกันไงนิดหน่อยเลยอยากให้ลงคู่กันคนละคอร์สแต่แยกออกมาในแต่ละอัน เพื่อให้คุณย้อนดูได้ง่าย แล้วทุกคอร์สแต่ละบทจะสามารถย้อนดูได้อีก เพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญมาก คุณจะครองตลาดออนไลน์ แล้วก็ไม่ต้องไปนั่งเปิดหน้าร้านใหญ่ๆ ไปนั่งขยายสาขาเลย เพราะคุณมีทั้งบุก มีทั้งตั้งรับ แล้วสิ่งนี้คือการตลาดที่สำคัญมาก และสุดท้ายนะที่มันโคตรจะ powerful เลยก็คือ Line Official หรือ Line OA ที่คุณรู้ไหมว่านิดหน่อยสามารถกำหนดวันหวยออกได้เลยอะก็คืออะไร broadcast ใน Line เพราะการ broadcast ใน Line มันคือ คุณรวมคนที่มีสิทธิ์จะเป็นลูกค้าคุณมาไว้ใน Line แล้วไม่เหมือน Facebook ไม่เหมือน Instagram ไม่เหมือน YouTube ที่มันแค่กองคนเข้ามาในระดับหนึ่งแต่ Line มันคือการเก็บฐานลูกค้า แล้วคุณคิดดูดิว่าคุณมีคนที่พร้อมซื้อคุณอยู่ในมือ การตลาดมันจะง่ายแค่ไหน นิดหน่อยเลยจะสอนคุณใช้ Line OA ในแบบที่ง่ายที่สุดด้วยโทรศัพท์เครื่องเดียวพร้อมกลยุทธ์การตลาดที่ปกติคอร์สนี้นะจะอยู่ในคอร์สใหญ่ๆของนิดหน่อยซึ่งเป็นคอร์สกลยุทธ์การตลาดการขายที่ราคาหลักหมื่นแต่นิดหน่อยอยากเอามาทำให้ทุกคนได้เริ่มสักทีเพราะแค่กลยุทธ์เดียวของนิดหน่อยนะก็ทำเงินให้คุณเพิ่มได้หลายเท่าแล้วทั้งหมดนี้นะคุณจะลงเป็นคอร์สก็ได้ถ้าใครลง1คอร์สนะคะจากราคา 6,900 เหลือ 1,990 บาทแต่ถ้าคุณลงมากกว่า2คอร์สขึ้นไปเดี๋ยวเราให้พิเศษก็คือเหลือคอร์สละ 1,590 บาทแต่ถ้าคุณลงมากกว่า5คอร์สขึ้นไปเหลือคอร์สละ 1,390 บาทแต่ยังไม่พอในกรณีที่ครูยังไงก็ต้องลงอยู่แล้วถ้าอยู่ในยุคนี้ขอเหมาไปเลยละกัน16คอร์สนะวันนี้นิดหน่อยให้ราคาพิเศษวันนี้นิดหน่อยลดให้ไปเลยคุณเรียนได้ตลอดชีพเรียนกันทั้งบ้านได้เลยนิดหน่อยไม่หวงขอให้คุณเอาไปทำเพราะนี่คือโปรเจกต์พิเศษของนิดหน่อยที่ไม่ได้มีบ่อยๆนะคอร์สของนิดหน่อยราคาหมื่น up หมด Luxury Marketing หมื่น up หมด 25,000 30,000 เพราะนั่นคือกลยุทธ์การตลาดแต่นิดหน่อยทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเพราะอยากให้คุณได้เริ่มอยากให้คุณได้ลองเพราะการทำออนไลน์ที่แท้จริงคือไม่ใช่รู้ทั้งหมดแต่คือการลองทำทีละอย่างแล้วสิ่งนั้นสำคัญที่สุดถ้าใครสนใจนะคะทัก LINE แอดคุณนิดหน่อยได้ @krunizznoi เนาะผ่อน 0% 10 เดือนได้ยกเว้นคอร์สเดียวนะคอร์สเดียวไม่ผ่อนนะทุกคน <laughs> ถ้าเป็นเหมารวมผ่อน 0% 10 เดือนได้แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคอร์สสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ